ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณหลวงตา พระครูภาวนากิจยาธรที่เคารพอย่างสูงยิ่ง ขอโอกาสคณะสงฆ์ทุกรูปทุกองค์ เจริญสุขเจริญพรไปยังญาติโยมสาธุชนทุกท่านทุกคน เอามือลงเสียนั่งฟังให้สบาย วันนี้เป็นวันธรรมสวนะ ก็นิมนต์พระคุณเจ้า พระขาวแม่ชีทำภัตกิจ ส่วนอาตมาก็จะทำหน้าที่ไปจนกว่าสมควรแก่เวลา พระคุณเจ้าฉันภัตตาหารเสร็จก็จะจบลง จบไม่จบก็ต้องจบ ขณะนี้เวลา 7 นาฬิกา 21 นาทีพอดี อันนั้นก็ขอโอกาส <coughs> ทำหน้าที่ในจุดนี้ ปกติแล้วก็ไม่ได้ขึ้นมาเจรจาปราศรัย หรือว่าปรารภอะไรมาก หรือว่าไม่ได้มาทำหน้าที่ตรงนี้ เนื่องด้วยว่ามอบหมายให้มหาพงษ์พันธ์พร้อมทีมงาน ได้ทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์อนุโมทนาพูดธรรมะกับญาติกับโยม อาตมาก็เลยสบายไป ไม่ค่อยได้มาพูด ไม่ได้ยินเสียง นานๆ ทีมหาพงษ์จึงจะเรียกให้มาปรารภกับญาติโยมบ้าง เดือนละครั้ง สงสัยมหาพงษ์คงคิดว่าญาติโยมจะลืมอาตมาไปแล้ว เพราะ <laughs> ไม่ได้ยินเสียงนานนะ ก็เลยให้มาปรารภ มื้อนี้จักสิเอาหยังมาเว้าสู่พี่น้องฟัง บ่ได้อ่านตำรับ บ่ได้อ่านตำรา นั่งภาวนานอนภาวนา <laughs> ก็บ่ค่อยได้เต็มที่ ช่วงนี้มานี่ มีแต่เวียกกับงาน มีแต่งานกับเวียก มาอยู่วัดก็จั่งแม่นสำบายเด้พี่น้อง สำบาย สำบาย เฮ็ดเวียกสำบาย สำบาย ผู้ใดสิมาบวชก็มาเด้อ คันผู้ใดขี้คร้านนำมาบวชว่าซั่น แต่ว่าเอิ้นพ่อใหญ่ลมเอิ้นยามใดก็บ่มาจักเทื่อ แสดงว่าขยัน เอิ้นพ่อใหญ่ทางพนาก็บ่มา แสดงว่าเพิ่นขยัน เพิ่นบ่ขี้คร้านนะ ช่วงนี้ก็สร้างพระพุทธโคดมทางด้านหน้าวัดนะ กำลังเริ่มก่อสร้าง หรือว่าเริ่มขึ้นองค์ทรงเครื่อง หรือว่าขึ้นทรวดทรงโครงเหล็ก เพื่อที่ได้ตกแต่งเป็นองค์พระพุทธรูปในการต่อไป ก็คิดว่าอีกบ่นาน ประมาณจัก 2 3 4 5 6 7 8 9 คันบ่แล้วก็สิเป็น 10 <laughs> ก็เฮ็ดไปจนกว่าสิแล้ว ตามกำลังนะ แล้วมื้อนี้ก็มีพอดีมีกุลบุตรผู้มีศรัทธาสิมาบวชนะ มีกุลบุตรผู้มีศรัทธาสิมาบวชสืบทอดอายุพระศาสนานะ มื้อหนึ่งเห็นเพิ่นนาคเพิ่นย่างไปเลาะว่า มาบวชครับว่าซั่น กับอาจารย์สมุเพิ่นย่างไปเลาะ เพิ่นเบิ่งเฮ็ดงานก็เลยว่า บวชตลอดชีวิตเนาะว่าซั่นนะ นาคก็หัวยิ้มเปื่อยๆ ส่วนนาคโก้คือสิแม่นบวชตลอดชีวิต แม่ว่ามอบให้วัดว่าซั่น <laughs> เนาะ เอามาเว้าเรื่องการบวชจักหน่อย รายละเอียดบ่เว้าดอก สิเอานิทานมาเว้าสู่ฟังนะ เรื่องการบวชเป็นเรื่อง บ่แม่นเรื่องง่าย แล้วก็บ่แม่นเรื่องยากพี่น้อง อาตมาก็บ่ได้บวชยากเด้ มาฮอดเพิ่นแล้วว่าบ่นอนดอกบ้าน เอาไปนอนวัดว่าซั่น ตั้งแต่มื้อพุ้นฮอดมื้อนี้บ่ได้เมือนอนบ้านเลย จากบ้านไป 4 ปี หนีมาว่าสินอนบ้านจักคืนว่าซั่น เพิ่นบ่ให้นอนบ้านเลย แม่ใหญ่เตียน เพิ่นไล่เข้าวัด ไล่เข้ามาวัดแล้วเลยว่า เจตนาบวชว่า บอกว่า เจตนาเว้ากับแม่ว่า คันอย่างดนกะ 15 มื้อ คันบ่ดนกะจัก 7 มื้อเด้อ สิบวชให้อยู่ดอก ก่อนสิมาบวชก็บ่ฮู้ว่าสิให้บวชเนาะ บ่ทันจะคิดอยากบวชเนาะ ยังอยู่ 5-6 มื้อแล้วโทรไปแล้วว่ามาบวชเด้อ ตั้งกล้องบวชแล้วว่าซั่น <laughs> เนาะ ก็ได้บวชอยู่เด้พี่น้อง ได้บวชนำหมู่เพิ่นอยู่นะ บวชแล้วแต่ว่าเพิ่นบ่ให้สึก เพิ่นว่า บัดพระผู้เฒ่าโบราณเพิ่นว่าบวชแล้วให้ฟ้าวสึก แม่นบ่พ่อใหญ่ บวชแล้วให้ฟ้าวสึก เอาเมียแล้วให้ฟ้าวป๋า ส่วนป๋าจักเทื่อก็บ่มีผู้ป๋าพอออกก็ได้ ป๋าเมียมาบวชหั่นนะ ว่าซั่น คือโบราณเพิ่นว่านี่ <laughs> ก็บ่มีผู้มาได้ล่ะ ชวนพ่อใหญ่ลมก็บ่มา พ่อใหญ่วิ่งก็แฮงแล้ว <laughs> บวชฟ้าวสึก เอาเมียให้ฟ้าวปา ว่าซั่นว่า อาตมาก็ว่าสิฟ้าวสึกเด้ บวชมาแล้ว 7 มื้อ ยังขี้ร้ายก็ได้ 7 มื้อก็สิสึกดอกว่า นะ มันเอาไปเป็นจังหวะสีชมพูจังหวะซะแล้ว มันน่ะเป็นคือในนิทานธรรมบท ครูบาอาจารย์เพิ่นก็บ่พาอยู่วัดเด้ บวชมาแล้ว เพิ่นย้านสึก เพิ่นก็บ่พาอยู่วัด เพิ่นก็พาไปหม่องหั้น ไปหม่องนี่ ไปนั่นแหน่ ไปนี่แหน่ เบิดแล้ง บ่พาโง่เข้าวัดเลยหลวงตาก็เลย นะ บ่พาโง่เข้าวัด ไปซอยเวียกซอยงานครูบาอาจารย์หม่องหั้นหม่องนี่ โง่มาวัดได้ดอกคืนหนึ่งไปเลย จั่งเป็นดูพาไป ไปซอยเวียก ไปซอยเวียก มันมีงานนั่นแหน่ งานนี่แหน่ ก็ไปซอยงานครูบาอาจารย์ ไปปฏิบัติธรรมแหน่ ไปซอยงานฉลองนั่นแหน่ ฉลองนี่แหน่ เอาไปเอามาโง่เข้ามาแล้วสิเข้าพรรษาแหม โง่เข้ามาแล้วสิเข้าพรรษาแหม ว่าสิบวช 7 มื้อ เอ้า สิเข้าพรรษาแล้วเฮ็ดจั่งใด หลวงตาบอกว่า หลวงตาบอกว่า ไปจำพรรษาวัดพิษนำกันเนาะ ครับ ว่าซั่น ปากก็ไวไวเลยว่าครับปะนะ เนาะ ก็เลยจนมาฮอดมื้อนี้แหละพี่น้อง